พระที่นั่งสมมุติเทวราชอุปบัติในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ซึ่งตั้งณสถานที่เดิมที่เสด็จพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีนี้ นับเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ทาสชาวสยามได้มีชีวิตใหม่หลุดพ้นจากความเป็นทาสสู่ความเป็นไทย ด้วยณที่นี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแถลงพระราชดำริเลิกทาสต่อสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ในเวลาค่ำของวันพุธที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2417 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย ให้ทาสที่เกิดในปีมะโรงพุทธศักราช 2411 อันเป็นปีที่พระองค์เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ และปีต่อๆมาถึงอายุ 21 ปี ให้พ้นจากความเป็นทาส ทรงกระทำอย่างหาญกล้า เพราะพระราชดำริการเลิกทาสย่อมไปขัดผลประโยชน์ของเจ้านายขุนนางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งต่างมีทาสเป็นสินทรัพย์และเป็นแรงงานอยู่เป็นจำนวนมาก ที่สำคัญทรงตระหนักดีว่าการพัฒนาประเทศย่อมดำเนินไปได้ยากหากประชาชนยังคงสภาพเป็นทาส อีกทั้งยังเป็นการเปิดช่องให้มหาอำนาจตะวันตกซึ่งถือเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องใหญ่ใช้เป็นข้ออ้างในการรุกรานสยาม โปรดให้เลิกทาสอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อลดผลกระทบทั้งนายทาสขาดแรงงานและตัวทาสที่ยังพึ่งตนเองไม่ได้ ตลอดรัชสมัย ทรงตราพระราชบัญญัติเลิกทาสต่อเนื่องหลายฉบับเพื่อค่อยๆลดจำนวนทาสลง ทรงดำเนินพระราชกุศโลบายอย่างชาญฉลาด ดังเช่นในปี 2420 อันเป็นปีที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 24 พรรษา ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลด้วยการทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์บริจาคไว้วันละ1 บาท รวมเป็นเงิน 8,767 บาทเพื่อซื้อและปล่อยทาสรวมลูกหลาน 44 คน พร้อมทั้งพระราชทานไร่นาและสิ่งของเพื่อใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิต อันทำให้มีผู้เจริญรอยตามพระยุคลบาท จึงมีการไถ่ทาสเพื่อเป็นอิสระมากขึ้น นอกจากนี้โปรดให้จัดการศึกษาเพื่อเป็นหนทางให้ประชาชนมีความรู้และรู้จักรักอิสรภาพของตนเอง มีพระราชดำริให้เลิกบ่อนการพนันอันเป็นเหตุอย่างหนึ่งให้มีการขายตัวเป็นทาส ที่สำคัญทรงยกเลิกระบบไพร่คือยกเลิกระบบการเกณฑ์แรงงานราษฎรเข้ามาทำงานให้หลวง จวบจนพุทธศักราช 2448 โปรดให้ตราพระราชบัญญัติเลิกทาสทั่วพระราชอาณาจักรเป็นการสิ้นสุดการมีทาสของสยามประเทศ นับเป็นเวลา 30 ปีที่ทรงดำเนินวิเทโสบายด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ในการปลดปล่อยประชาชนคนไทยที่เป็นทาสโดยปราศจากการจลาจลวุ่นวายในแผ่นดิน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นที่ยอมรับในหมู่นานาชาติและได้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ไทยน่าสำคัญ ดังข้อเขียนของวิลเลียมอัลเฟรดเรวูด กงสุลชาวอังกฤษที่เขียนไว้ในหนังสือ A History of Siam ว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเลิกทาสคือพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ ที่เชิดชูพระเกียรติยศพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งพระราชวงศ์จักรี จนมีพระนามโด่งดังไปทั่วทิศ และได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระปิยมหาราช